ไ้จาก้องเล่นก่อนไมรจัดได้ถ้ากูร้องแม่ันก็ต้องร้องไ่ข่มนี้ได้นเต้นะมือกีตาร์กระจอเี้ยเ่ป๊ดปหรือเกปิกนแลไม่นี่มาแทนในป๊อปเดี๋ยวมันตายป๊อปไปแล้วกีตาร์อันเนี้ยสุสายเล่มยากนะเหมือนสติกมันจับป้องงานมัน่ายโกอยู่นะ ไอ้ฝ่มันเล่นเพลงไรเพราะนะอ๋อ,อข้างหลังไ <c oughs> อ,อ้เรออื่องมึงไม่ได้เล่นมุกเจอยเหมื่อกี้เออมุ่เอง ก่อนลั <rural left> ่นกว่านี้ไม่รู้ลั่นแบบนี้ปิดกลุ่มไมรู้ของกลงยังไปก่างไอ้ฝ่ายน้ก่อนถ้ามันเรามันร้องเลยวะไอ้ไอ้เอสลีเนื้อสลีทาวเดอะม้าไม้เดอะม้ามาเดอะมาร์ทเดอะม้าไม้อะไรวะเดอะมาร์ทก็ตบัดก่อนกูสายนี้โอป่าที่แตกต่างเออป่าที่แตกต่างกลองมั้มึงฟังเพลงมาด้วยกัดไหมเนี่ยเืยอะมันเยอะมันนาอะไรยัจับไม่ได้หรอกโอป่าอะไรได้เองโอป่าที่แตกต่างเคยคุยกันลงตัวตั้งแต่ปีหนึ่งไหม เอีตอนจ40กว่าหมดแต่50มันยัเียงกันอยู่เลยเี้คงถิตแบบปากแขกเลยครับผมกูดูกูดูกูดูกูได้เฮ้ยได้มันจะเล่นได้กีตาร์องมืเดีธรรมดาไม่้กูมีสายต่้นมสูงนกนกีตาร์อหไอวะสายไงตอนนั้นตอนนั้น6สายก็มีเข้ามาพอดีเลยเราสายไปดิดูกูปิดคลิปก่อน โหแล้วมุมกล้องดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมใช่ขึ้นใหน่ยตเหนไม่ได้มองทะเลไมใช่ใช่เหรอใช่ครับนเพลงไหนเ่ไอ้แป้มเล่นเพลงนี้เนี่ยมูงาไปน่นเปนนะว่าไเล่นเดอะมัทแน่เลยมึงเปิดเป็นมึเปิดมึงไม่เคาเปิดให้เขาเองในเน็มึงก็เปิดให้กูเอียตอหลมอนเล่นไม่เคยจบองนะ แล้วกูถ่ายวีดีโอไม่เคยจะคิดแล้วนี่มันมองทะเลมั้ยอ่ะไม่ใช่กูเล่นนิดเดียวของป้าไงมองทะเลคล้ายๆกันจะเอื้อมไม่ถึงเหรอเออเอื้อมมันขึ้นมาเพลงนี้มันขึ้นแต่บลั๊ดนะขึ้นแต่ถ่ายมันไม่ถ่ายกันมันมันถ่ายไม่เลยแล้วเราเอื้อมเอื้อมไม่ถึงแป๊บนึงนะไอ้เน็ตแล้วมึงเอาคลิปนี้ไปตัดลงด้วยนะไอ้สัตว์อันนี้โมบามากเลยคลิปดูแบบนี้โมบามันเบิกขึ้นไอ้เหี้ยคนนึงเล่นเพลงนึงไอ้นี่ร้องเป็นเพลงนึง่งนั่นเลกเพลงนึงขึ้นมาเอื้อมไม่ถึง เป้มันยังไม่ถึงจริงมาดูเฮ้ยเป้มันจำได้มันจำได้ให้ป่ะโอเคมันจำไม่ได้นี่มึงต้องปรับห้องของมันนะแเป็นอะไรวะ